ติดตั้งผ้าม่านมีผ้าโปร่งกับไม่มีผ้าโปร่งแตกต่างกันอย่างไรวันนี้ผมพามาดูครับผม การมีผ้าโปร่งของผ้าม่านนะครับก็จะช่วยในการซับแสงซับสายตาจากด้านนอกนะครับคนข้างนอกมองเข้ามาก็จะไม่เห็นเราชัดเจนนะครับก็จะเห็นแค่สลัวๆหรือว่าเห็นแค่ลำไหลเท่านั้นนะครับมีผ้าโปร่งนะครับก็จะมีความสวยงามมีความละมุนตายิ่งเป็นรางเทปแบบนี้นะครับก็ยิ่งมีความละมุนแล้วก็มีความแบบอ่อนหวานทำให้บ้านของเราหวานขึ้นได้นะครับก็จะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายเลยครับ เดี๋ยวพามาดูที่ไม่มีผ้าโปร่งครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ลูกค้าไม่ได้ใส่ผ้าโปร่งนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเวลารวบเก็บไว้ก็จะอยู่ซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็จะเห็นบานกระจกแบบนี้เลยนะครับผมจะบอกนะครับถ้าไม่มีผ้าโปร่งมันเป็นยังไงนะครับเวลาถ้าไม่มีผ้าโปร่งเวลาถ้าเรารวบเก็บผ้าม่านแบบนี้ซ้ายขวานะครับตรงนี้ก็จะโล่งนะครับจะทำให้เวลาถ้าแดดส่องหรือแบบถ้าเป็นข้างบ้านหรือหน้าบ้านที่มีแดดนะครับเวลาแดดส่องเข้ามาก็จะไม่มีอะไรช่วยซับเลยนะครับการมีผ้าโปร่งก็จะช่วยซับแสงช่วยซับสายตาจากด้านนอกนะครับก็คือแบบช่วยบังตาในระดับหนึ่งนะครับความเป็นส่วนตัวก็ยังมีอยู่นะครับถ้าเราอยากเปิดผ้าม่านสุดกลางวันเราอยู่บ้านเนาะเสาร์อาทิตย์เราหยุดงานเราอยากจะเปิดผ้าม่านรับแสงแต่เราก็ยังต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับก็คือถ้าใส่ผ้าโปร่งไว้ก็จะคนข้างนอกก็จะมองไม่เห็นเรานะครับแต่ถ้าแบบไม่ได้ใส่ผ้าโปร่งแบบนี้มองมานะครับไม่ว่าคุณจะเต้นอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะครับกิจวัตรประจำวันของคุณนะครับก็คนข้างนอกก็จะเห็นแบบชัดแจ๋ว 100% เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของผ้าโปร่งนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เนี่ยครับความสวยงามก็จะลดลงไปด้วยนะครับบางคนแบบโอ๊ยอยากได้แบบผ้าม่านที่สวยละมุนนะครับแต่ถ้าใส่ผ้าโปร่งก็จะสวยละมุนแล้วก็ข้อดีของเขาก็ทั้งช่วยซับสายตาช่วยซับแสงนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของผ้าม่านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแล้วก็ความสะดวกของลูกค้านะครับบางคนอาจจะไม่ชอบผ้าโปร่งหรือบางคนอาจจะชอบผ้าโปร่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับอย่างผมเองก็แนะนำได้แต่ก็ไม่สามารถตัดสินใจให้กับลูกค้าได้นะครับบางคนก็อาจจะแบบไม่สะดวกการใช้งานบางทีอาจจะมีโต๊ะตั้งอาจจะแบบมีพื้นที่น้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนั้นก็แล้วแต่ปัจจัยแต่ละคนไปนะครับแต่อันนี้ก็คือแนะนำในแนวทางที่ว่าความสวยงามความบังสายตาความเป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาดูแบบมีผ้าโปร่งกับไม่มีผ้าโปร่งนะครับก็หวังว่าใครหลายคนก็คงจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยฉันจะใส่ผ้าโปร่งดีหรือว่าฉันจะไม่ใส่ผ้าโปร่งดีคลิปนี้คงมีคำตอบให้กับใครหลายๆคนนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ